แล้วเป็นไงคิดว่าถ้าเกิด เขารับสมัครแล้วแล้วเงินเดือนได้เนี่ย จะเอามาทำอะไรบ้างอะ ฮะ
やっぱ猫の餌っすかね。
โอ้ ก็อยากจะฝึกเขาให้เข้าสังคมในญี่ปุ่น แล้วก็ช่วยตัวเองได้นะคะ ก็เดี๋ยวให้เขา เข้าไปสมัครลองสมัครดู เพราะว่าที่ผ่านมาเขาจะทำงานอยู่แต่เฉพาะในบ้านนะคะ ก็คือวาดรูปขายนะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ
え、緊張しすぎて漏れそうなんだけど。
อืม อันนี้นะคะก็จะเป็น โลชั่นครีมน้ำนมนะคะ จะมีทั้งหมดนะ เป็นเซตนะคะ สามตัวนะแวะซื้อมาจากร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ ไม่มีกลิ่นด้วย แล้วก็เวลาทาผิวไปนะคะ ผิวก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็เราจะใช้อันนี้เป็นครีมล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำน้ำใสๆ เพื่อที่ว่าให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็ชุ่มชื้นด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นครีมน้ำนมนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ อันนี้ราคาแบบแม่บ้านแม่บ้านนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ในญี่ปุ่นนะคะ ทำไมลูก จะดูข้างนอกเหรอลูก เอามาแม่เปิดให้มา สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของน้าแว้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วนะน้าแว้ก็กะว่าจะมาทำบ้านนะคะ เพราะว่าเอ่อเราเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว อาทิตย์หน้าก็จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วนะคะ แต่บ้านน้าแว้เนี่ยก็ไม่ได้จัดนะคะ เพราะว่าลูกๆเขาทำงานกันหมดนะคะ อาจจะซื้อไก่มาสักตัวหนึ่งแล้วก็มาแบ่งกันกิน แล้วก็เค้กนะคะ ก้อนเล็กๆนะคะ ก็จะมาแบ่งกันกินนะคะ แต่ช่วงใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยน้าแวก็กะว่าจะมาเก็บบ้านทำบ้าน เก็บของที่ว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ เอาไปทิ้งอะนะคะ คือน้าแวเนี่ยอายุ ห้าสิบห้า แล้วนะคะ แล้วก็โอโต้ซังนี้อีก สาม ปีก็ เจ็ดสิบ แล้วนะคะ ตอนนี้อายุ หกสิบเจ็ด ค่ะ ก็ร่างกายเราทั้งสองคนเนี่ยก็ของน้าแว้เนี่ยทำงานนะคะ ทำงานมาเป็น สิบ ปีเลย ก็รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยร่างกายก็ไม่ค่อยดีเจ็บเข่านะคะ ส่วนโอโต้ซังก็อายุมากแล้วนะคะน้าแว้ก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดเรามีแรงตอนนี้น้าแว้ก็กะว่าจะทยอยเก็บบ้าน เก็บของที่ว่าเราไม่ใช้ทยอยทิ้งนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราแก่ตัวไปเนี่ย ของจะได้ไม่ล้นบ้าน คือเรามีแรงเก็บตอนนี้เราก็จะเก็บทิ้งตอนนี้นะคะ ก็ช่วงเช้าเนี่ยกะว่าจะเก็บของอย่างเช่นเป็นพวกเป็นโต๊ะเรียนหนังสือของลูกตั้งแต่ตอนปสองปสามแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เก่าแล้วน้าแวก็กะว่าจะเอาไปทิ้ง แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะก็จะมีลูกสาวนะคะน้าแวไปเรียนลูกสาวเนี่ยวันนี้เรียนถึงเที่ยง แล้วก็ช่วงบ่ายลูกสาวน้าแวก็ชื่อมิสกินะคะ อายุ สิบห้า นะคะ ตอนนี้เรียนมสี่กะเขากะว่าจะไปสัมภาษณ์งานนะคะ 今日いいお天気だからね、お父さんね。วันนี้อากาศดีก็ถอดผ้าปูที่นอน โอโต้ซังซัก แล้วก็โอโต้ซังเอาออกมาซักนะคะ แล้วก็เอาออกมาตากค่ะ <laughs> มันร้องทำไมอะลูก
お前の方ですか？
<laughs> อืมโอโต้ซังนี่แกจะถนัดในเรื่องตากผ้านะคะ แกชอบตากผ้านะคะ
これもう捨てるね。
順番としては、これをまず下にやって、この上にこれ乗っけていくからね。
วันนี้นะคะของที่มีทิ้งก็เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆก็จะมีโต๊ะเรียนหนังสือของลูกนะคะเขาซื้ออันใหม่แล้วแล้วก็อันเก่าเนี่ยก็ตั้งแต่เขาปสองนะคะโต๊ะก็เก่ามากแล้วนะคะนแวก็กะว่าจะเอาไปทิ้งนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะอันนั้นใช้ประมาณยี่สิบปีแล้วค่ะของนแวนะคะค่อนข้างหนักมากเลยนะแวก็เอาออกมาจากห้องนอนนะแวก็กะว่าจะไปทิ้งพร้อมกันเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วนะคะนแวก็อยากจะจัดบ้านนะให้แบบว่าดูเป็นระเบียบแล้วก็ให้บ้านกว้างขึ้นด้วยนะคะ
あと終わったら、これはさ、ちょっとで大丈夫。
ความยาวยาวมากไปอีกไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะเนี่ยต้องตะแคงข้างได้ยบุโซโอโตซังอ๋อ อันเนี้ยหนักสุดเลยค่ะอันนี้จิบังโอโมยだからねお父さん
あとちょっとでいい。
ค่ะโอ้全部入れたね。はい、ありがとうパパ。ตอนนี้นะคะที่ญี่ปุ่นก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะบังเอิญลูกสาวนแวมิสกิก็เลิกเรียนแล้วนะคะก็กะว่าวันนี้จะไปสมัครงานกันนะคะช่วงนี้ลูกสาวจะเลิกเรียนเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าใกล้ปิดเทอมภาคฤดูหนาวแล้วนะคะลูกสาวนแวนะคะมิสกิก็กะว่าจะไปสมัครงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะร้านซูเปอร์เนี่ยก็ไม่ไกลจากแถวบ้านพวกเราเลยนะมี่นะใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะมี่
分からじゅうごふん。
สิบ分からじゅうご分นะ ค่ะ ก็กะว่า
タイ、タイ語で言ってあげてよ。
<laughs> ก็ประมาณสิบ นาทีถึงสิบห้านาทีนะคะ ธรรมดาลูกสาวนแวะเนี่ยทำงานอยู่เหมือนกัน เขาจะวาดรูปเกี่ยวกับพวกอนิเมะใช่ไหมอนิเมะวาดรูปอยู่กับบ้านนะคะ ก็ไม่เคยออกมาสมัครงานข้างนอก แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเหมือนกับว่าอยากจะมาหาประสบการณ์ข้างนอกนะคะ ก็เลยว่าจะลองมาสมัครที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านดูค่ะ ก็อยากจะฝึกเขาให้เข้าสังคมในญี่ปุ่น แล้วก็ช่วยตัวเองได้นะคะ ก็เดี๋ยวให้เขาเข้าไปสมัครลองสมัครดู เพราะว่าที่ผ่านมาเขาจะทำงานอยู่แต่เฉพาะในบ้านนะคะ ก็คือวาดรูปขายนะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ จิกังมิตรนะจิกัง
え、緊張しすぎて漏れそうなんだけど。
อืมมิสกิสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มิจังเป็นยังไงบ้างลูก วันนี้
怖かった。
ครัวกัน
怖かった。
ก็รู้สึกเก่งๆใช่ไหมเขาถามอะไรบ้างลูก
いや、何も聞かれない。え、最後に質問はないですかって聞かれて。
อ่า
レジ打ちが心配です。 <laughs> レジ打ち
<laughs> อ่า
の仕方を覚えられるか心配です。
อ่าอ๋อมีบอกเขา
全然質問じゃないこと言っちゃったよ。
<laughs> มีบอกอย่างนั้นเหรอ
<laughs> そう。
เออ
まあ、うちはマンツーマンで教えてくれるんで。
อ่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเข้ามาทำงานกับเขาแล้วนะคะ ก็เขาจะสอนให้ก็คือตัวต่อตัวเลยนะคะ ใช่ไหมลูก
うん。
ตัวต่อตัวเลยก็คือไม่ต้องห่วง
おし、
แต่ช่วงนี้อาจจะยุ่ง เขาก็เลยถามสุขภาพมิว่า ถามว่าไงนะ
体調はどうですか？
<laughs> เขาก็ถามว่าร่างกายอะแข็งแรงหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ที่ญี่ปุ่น
どうです
งานในซูเปอร์เนี่ยหนักมากนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามีการเตรียมปีช่วงที่ว่าจะจัดงานปีใหม่ของญี่ปุ่นเนี่ยทางซูเปอร์เนี่ยเขาจะยุ่งมากเลยนะคะ แล้วเป็นไงคิดว่าถ้าเกิดเขารับสมัครแล้วแล้วเงินเดือนได้เนี่ยจะเอามาทำอะไรบ้างอะฮะ
やっぱ、猫の餌っすかね。
โอ้ <laughs> ดีมากลูก
自分の焼肉と猫の餌っすかね。
<laughs> เขาชอบแบบเนื้อย่างมากยากินิกุชอบมากๆเมื่อกี้ก่อนไปสัมภาษณ์งานก็ย่างยากินิกุ <laughs> กินเนื้อย่างนะคะชอบชอบกินได้เงินเดือนมาก็จะให้เป็นค่าอาหารน้องแมวนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระน้าแหวไปนะ นี่ก็ค่ำแล้วนะคะ ประมาณสี่โมงกว่าแล้ว
え
ก็เดี๋ยวน้าแวกะว่าจะเข้าบ้านเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปน้าแวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>